ของแซ่บมันก็แล้วแต่ผู้มักครับ ผมผ่าให้ตับก่อน นี่เลยครับ <laughs> มาเลยครับแบบแซ่บไว้สีครับผม ผ่าขี้ริ้วห่อตับ ห่อมาไข่หลังครับ สามสิบจีบห่อมาไข่หลัง อื้อหือ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนพบพอกับผมบอยจักรี Channel มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆแล้วครับมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าแล้วครับมื้อนี้เป็นเมนูซอยจุนะครับ ได้เนื้อขาลังมาครับงามๆเลยครับ มีตับนะครับแล้วก็มีบักไข่หลังครับผมมีสามสบายนางครับผม นี่ครับ งามเลยครับพี่น้อง สบายนางครับมี ไข่หลังนะครับสวยๆเลยครับแล้วก็มีครับ จะเป็นขาลังนะครับ สิเป็นซอยจุนะครับแก้วคนๆเลยนะครับนี่ ครับผม เอาบรรยากาศทุ่งนามาฝากครับผมออกมาเบื้องหน้าครับ ใส่บีแท้มานำครับ เอาใส่เบิดเลยครับ <laughs> ผมขมครับผม โอ้ยไงพี่น้อง มันสีซอยครับบ่ได้ซอยไม้เบิ้งนะครับเดี๋ยวสีซอยครับเอาไม้พี่ให้น้องเบิ้งน้ำครับเป็นก้อนนะครับ ขออนุญาตซอยจะเข้าด้วยครับ โอ้เสียพี่น้องสดๆเลยครับ สดใหม่ๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ มาพี่น้องแล้วล่ะครับบาดนี้ครับผม เอาวงจะค้ำก่อนครับ นี่ใส่ตับก่อนเลยครับ เริ่มตัวพี่น้อง แต่ข้าวจังหน่อยครับ ไหลมาน้ำน้อยนึงครับนี่ วายุนคือข้าว เบิดพอดีครับ เอามาแน่หน่อยได้ครับมื้อนี้มื้องานบุญครับ โอ้แซ่บพี่น้องมา ตอนนี้ไงเลยครับ ซอยยังไงเลยครับนี่ ครับ เห็นบ่พี่น้อง อืม ผมมันลำพี่น้อง ใส่บักไข่หลัง อื้อหือ ขอโทษขออภัยนะครับคนที่บ่กินดิบนะครับ ของแซ่บมันก็แล้วแต่ผู้มักครับ ผมผ่าให้ตับก่อน นี่เลยครับ <laughs> มาเลยครับแบบแซ่บไว้สีครับผม ผ่าขี้ริ้วห่อตับ อื้อหือ หวานจ่วยๆ ผมอำลำ ห่อบักไข่หลังครับ สามสิบจีบห่อบักไข่หลัง อื้อหือ ไงเลยครับขาลายครับงามเลยพี่น้อง หวานจ่วยๆ ไข่หลังครับ มาแซ่บๆไว้สีแล้วครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ เย็นสบายดี ตอนเช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวมาหน้า ว่าสิลงไปอัปเดต เขาหน้าปังให้เบิ่งนะครับให้เจ้าสูบน้ำสองเครื่องครับลงไปบ่ได้ เครื่องเครื่องสูบน้ำ โอ้ไงครับบ่พี่น้อง พันตับ <laughs> ผมหมดเลย ใหญ่ครับพี่น้อง อื้อหือ หวานจ่วยๆพี่น้อง ผมอำลำหวานจ่วยๆ หืม แซ่บคักเด้อพี่น้อง โอ้เหียปวดออก มี เอฟ ซี ขอมาเลยครับสามสิบกี่พันตับแต่บ่เป็นทางการเลยครับมันบ่ได้แบบได้หลายมาเลยครับในทีละน้อยครับผมตับ เราพี่ค้อนนะครับขอมาครับ ผมตับให้เบิ้งเลยครับนี่ มาแซ่บๆกับบ่าวจักรีนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ขอขอมาครับผม ไข่หลังตับ สองเลยครับ อืม สุดยอดพี่น้อง แจ่วก็แซ่บ ขมอำลำ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ได้เป็นเมนูนะครับบักไข่หลังนะครับผม ไข่หลังกับตับนะครับบักพันสามสิบกีบครับผม เอามาหลายบ่ได้กินบ่เบิดบ่มีปัญหาเลยครับเดี๋ยวเอาไปลวกเอาไปผ่ากินนะครับเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับว่า ให้มันเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนขาเป็นไข่หลังนะครับมากินสู่พี่สู่น้องแล้วก็แก้วเพียมขมครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวตีผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภลำลำเรื่อยๆสมดังตั้งใจทุกประการนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวตีก็ขอลาไปก่อนครับผมเอาบรรยากาศ ไม่พี่น้องเบิ่งว่าจะไปอัปเดตเขาหน้าปังนะครับแต่ว่าเขาเจ้าสูบน้ำครับผมสองเครื่องดังแห้งขนาดครับผมเลยยับขึ้นมาเทิงนิดหน่อยก็ยังสิมียินเสียงจังหน่อยอยู่นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดนะครับ คำใดว่าสุภาพนะครับก็ขอโทษขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับบ่าวจักรีผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ